เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง แรงงานเขมรที่โบกมือบายบายประเทศไทย บอกว่าจะไม่กลับมาเหยียบแผ่นดินไทย จะไม่กลับมาทำงานที่ไทยอีก เพราะได้บ้านหลังใหม่ที่มาเล หลังจากท่านอันวาประกาศรับแรงงานชาวเขมร ล่าสุดนะครับ แรงงานเขมรชุดแรกที่ท่านฮุนเซนส่งไปที่มาเล กินไม่ได้นอนไม่หลับ คิดถึงและอยากจะกลับมาทำงานที่ประเทศไทย เพราะว่างานที่มาเลมันหนักมากนะ ก็เขาประกาศอยู่ว่ารับเฉพาะแรงงาน รับเฉพาะไปทำงานที่คนมาเลเซียเขาไม่ทำกันนะ อ้าว เป็นยังไงครับเนาะ คุณบอยบอกว่าคนเขมรสบายแล้ว ไม่ต้องกลับมาเหยียบแผ่นดินไทย สุดท้ายนะครับ แรงงานชุดแรกที่ส่งไปกลับอยู่ไม่ได้ครับทุกคนนะ ตอนนี้นั่งน้ำตาคลอ กินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะนึกถึงงานที่ประเทศไทย เพราะงานที่ประเทศไทยสะดวกสบาย สวัสดิการดีนะครับ มีวันหยุดให้ด้วยนะครับนะ นี่แหละครับทุกคนนะ คิดว่าจะได้ดิบได้ดี สุดท้ายนะครับก็ไปไม่รอดนะ คิดถึงประเทศไทยนะ ไม่มีที่ไหนสุขสบายเท่าประเทศไทยอีกแล้วนะ นี่แหละครับทุกคนนะ นี่ก็มีคนลงข่าวให้แล้วครับนะ ก็เพจใหญ่จากประเทศไทยนี่แหละ โรเบิร์ตสายใต้นะครับ ลงข่าวไว้ว่า เขมรดีใจได้ 3-4 วันไม่ง้อไทย หลังมาเลเซียอ้าแขนรับนะ อ้าแขนอ้าขารับ รับงานเขมรชุดแรกที่ไปถึง ก็ถึงกับบ่นอุบ ค่าแรงที่มาเลน้อยกว่าประเทศไทย หักไปหักมาชักจะไม่ค่อยคุ้ม ตอนนี้คิดอยากจะกลับมาทำงานที่ไทยแล้ว นี่แหละครับทุกคนเห็นไหมครับนะ แรงงานนะครับ ไม่ว่าประเทศไหนที่เข้ามาทำงานในไทยเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มีวันหยุดนะ ค่ารักษาพยาบาลนี่สวัสดิการต่างๆนานามีครบนะ เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ สามารถไปเบิกจ่ายได้นะมีประกันสังคมด้วย นี่แหละครับทุกคนมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แรงงานเขมรคนที่คิดว่าจะได้ดิบได้ดีกว่าประเทศไทยไปทำงานที่มาเลสุดท้ายก็บ่นกันกุ๊บกิ๊บแล้วว่าอยู่ที่มาเลนี่มันไม่ค่อยคุ้มงานก็หนักไม่เหมือนที่ประเทศไทยนะอยากหยุดงานก็ขอลาหยุดมีวันหยุดมีสวัสดิการต่างๆนานามีประกันสังคมให้โอ้โหนะของใช้ต่างๆนานาที่ไทยก็ถูกอยากกินอะไรก็ได้กินอยากซื้ออะไรก็ซื้อได้แต่ไปมาเลครับมันไม่ใช่ครับก็เขาบอกไว้แล้วว่าเขารับเฉพาะงานที่คนมาเลเขาไม่ทำโอ้โหคนเขมรเขาก็แบบว่าเนาะทุกคนพอไปทำจริงๆแล้วทำไม่ได้คราวนี้นะอันนี้ก็คุณบอยเขาก็หน้าแตกแล้วเขาบอกว่าดีแล้วนะแรงงานเหล่านี้ไม่ต้องกลับมาลำบากที่ไทยไปมาเลสบายนะสุดท้ายครับอยากกลับมาที่ไทยแล้วอ้าวกลับมาไม่ได้ครับคนไทยเขาไม่รับแล้วนะอยู่ที่ประเทศไทยอ่ะสุขสบายที่สุดแล้วนะค่าห้องค่าอะไรต่างๆนานาที่เราพักเราอาศัยเนี่ยถ้าตั้งใจเก็บนะแป๊บเดียวเงินแสนเงินหมื่นอยู่ได้สบายเพราะที่ไทยถ้าใครขยันทำกับข้าวกับน้ำกินเองเนี่ยโอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างถูกๆผักนี่10 บาท20 บาทซื้อครั้งหนึ่งกินได้เป็นอาทิตย์เห็นไหมครับทุกคนความแตกต่างนะอย่าคิดว่าไปที่อื่นแล้วจะได้ดีกว่าที่ไทยไม่งั้นคนพม่าเขาไม่อยู่กันครึ่งประเทศหรอกที่ไทยอ่ะนะโอ้โหบอกว่าจะไม่กลับมาไทยอีกแล้วสุดท้ายก็นั่งน้ำตาคลอคิดถึงประเทศไทยอยากกลับมาไทยแล้วคราวนี้นะใครเขาจะรับล่ะครับตอนกลับไปเนี่ยโอ้โหพูดจาโหเราะคิกคักบอกว่าสบายนะไปทำงานที่มาเลได้เงินดีกว่าไทยแต่พอไปแล้วมันไม่ใช่ไงนะคราวนี้ทำยังไงคราวนี้จะกลับมาไทยใครเขาจะรับนะเห็นไหมครับทุกคนเวรกรรมนะครับนี่แหละกรรมตามสนองครับนะเย้ยหยันไทยคิดว่าตัวเองจะได้ดีสุดท้ายฮุนเซนส่งไปทำงานอะไรก็ไม่รู้ นี่ อยู่ที่ไทยนะครับ นะ ทำงานนี่สบายนะ งานที่ประเทศไทยไม่ได้หนักนะครับ ร้านอาหงอาหารนี่ เข้า 9 โมงเลิก 2-3 ทุ่มนะ แถมนายจ้างไทยยังใจดีนะครับ บางที่ข้าวก็ไม่ได้ซื้อ ห้องก็ไม่ได้เช่า บางที่ห้องได้เช่าแต่ข้าวไม่ได้ซื้อ เห็นไหม บางที่ข้าวไม่ได้ซื้อแต่ห้องเช่า มันก็ดีอยู่แล้ว แถมค่าจ้างรายต่ำเนี่ยเนาะ ค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยหลักหมื่นเลยนะ ทุกวันนี้น่าจะไม่ค่อยมีแล้ว วันละ 300 อ่ะเนาะ 300 ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ เยอะกว่าประเทศเขมร 2-3 เท่าอ่ะ อยู่ได้สบายนะ ประเทศไทยอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอำนวยความสะดวกให้เรา เข้าออกสะดวกสบายนะ สำหรับแรงงานคนไหนที่มีบัตรทำงานสามารถนั่งเครื่องบินมาลงที่สุวรรณภูมิได้เลยนะ นี่แหละครับทุกคน แต่ก่อนนี่คนไทยอ่ะเขาให้โอกาสคนเขมรมาตลอดนะ ไม่ว่าจะเข้ามาถูกกฎหมายหรือไม่ถูกกฎหมาย คนไทยเขาไม่เคยรังเกียจนะ รักเหมือนลูกเหมือนหลานน่ะ นี่แหละแนวคิดและนิสัยของชาวไทยครับ เขารักและเขาเอ็นดูเรามาก เขาไม่เคยรังเกียจ เขาไม่เคยขยะแขยงเราเลยนะ เขารักและเอ็นดู เราไม่มีอะไร เราขอร้องอะไรให้ช่วยอะไร เขาก็ช่วยเรา แต่คนเขมรนะเขาไม่สำนึกนะ เขาเนรคุณ เขาไม่ชอบสิ่งดีๆ เขาเชื่อแต่ท่านฮุนเซน เชื่อแต่อินฟลูคนในประเทศของเขานะ สุดท้ายก็โดนหลอก ไปไม่รอด อยากกลับมาทำงานที่ไทย สุดท้ายเป็นยังไงคราวนี้นะ ไทยเขาก็บอกเขาไม่รับคนเขมรแล้วนะ เขารับแต่ลาว เอ็นดูคนพม่านะ เห็นไหมล่าสุด ชาวพม่าเนี่ย โอ้โห น่ารักกันมากเลยนะครับนะ คนพม่าแห่หลั่งไหลกันเข้ามา คนลาวก็เข้ามาทดแทนแรงงานเขมรที่กลับบ้าน แค่นี้ก็สุขสบาย คนที่อยู่ประเทศไทยนะ ได้งานดีเงินดี มีตังค์ให้ครอบครัวนะ ส่วนชาวเขมรนะครับ บ๊ายบายครับ คนไทยเขาไม่ต้องรับอีกแล้วนะครับ ไม่ต้องกลับมาครับนะ อยู่นู่นแหละ อยู่กับท่านอันวาร์